สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เวลา 9 โมงอีก 10 นาที 9 โมงเช้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านงานครับ บ้านแก่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับบ้านแก่นะครับ ขอบคุณโซเฟอร์นะครับ
ผมว่า งานอยู่วัดแม่นบ่
งาน มองได้อันที่มัน
นี่ทางนี้ก็เข้าได้มีไฟคือกัน
อ๋อ แม่นบ่
นี่ดิ
มีป้ายสาวหน่อยบ่ล่ะ
มันเป็นปากทางเข้า
อันนี้ให้สาวหน่อยแม่นบ่
นี่เอานี่ก็ได้นี่ไฟบ่ใจเลยนี่
บ้านบากบ้านแก่แม่นบ่ล่ะ เออไป
400กับอีก10กิโลเมตร
โอ้
เรามาถึงแล้ว
เอา เขาปิดถนนได้ตัน
อืม
งานกฐินบ่โอ้บ่แม่นงานกฐินนี่เนี่ย
ประปาหรือเปล่า ปกติมันหมดแล้ว
เขากลับรถเลย ต้องเขาทางบน
ไปเบิ่งก่อนเราต้องไปเบิ่งก่อน
ครับบ้านแก่นะครับอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ
อันนั้นมันก็เข้าได้สองทาง
โอ้นี่ไงก็เจ้าภาพนี่
แม่นเจ้าภาพบ่
เฮ็ดบุญนี่เนาะ
แม่นครับ อยากเฮ็ดบุญอยู่
โอ้
นี่แม่นบ่
โอ้
น่าจะ
ปิด กลับรถเฮา เขาต้องถามเขาบ่
หึ
เขาออกทางนี้ได้บ่นี่
ออกได้อยู่ ตรงไปทางนี้
เออไปเลย
ปาดคือ
ก่อน
ติดไฟหลาย
มาติดไฟงานดียังบุ ก็เห็นให้เขาทางเปิดระทึกแล้วเนาะ
โอ้ทางนี้มันก็มีไฟอยู่
อันนี้บ้านแกนะครับบ้านแกนะครับหน้างานพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามว่าเป็นงานอะไรยังไงนะครับรอติดตาม
พักอยู่ไสจั่งใด
ตอนต่อไปนะครับ
ขออนุญาต ตื้อ
โอ้ หนาวเลยคนหอดผู้ตายเสียดายผู้ยังดี พูดนะ
อากาศหนาวยังนี่คนคิดฮอดคน
คนหอดผู้เฒ่าคนหอดแม่แล้ว มันอยู่แล้วก็พาบอกบกป๊อกป๊อกเลย
พิงไฟ
ยายเสียน
บ่แม่นทางนั้นก็เข้ามาฟรีบ่
เออ
ย้านอยู่เดะนี่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เราต้องเซอร์เวย์ก่อน
นี่ลงทางแล้วพี่น้อง
ผมว่าแม่นผมว่า
เออมาไป
เขาไปหันคือเก่า
งานมันสิอยู่ไส
แม่นงานเฮ็ดบุญ นั่นเห็นบ่เป็นปากทางเขา
เออกลับอ่ะ
หรือสิเขาเจ้าอยู่โรงเรียน
โอ้อยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียน
ไปเบิ่งก่อนเนาะ
เอออยู่โรงเรียนโรงเรียนเนี่ย เขาน่าจะจัดที่โรงเรียนนั่นเอง
ตรงมานี่ ว่าหม้องหันมันบ่มีหม้องลง
อืมแม่นแม่นแม่น
ดูความเป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่
เดา ประวัติของโรงเรียน
ถาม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 
นั่นพ่อมีไฟในโรงเรียน้
นี่นี่โอ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยถาม
มีไฟในโรงเรียนแสดงว่า
โรงเรียนวัดศรีสุนทรนี่เออใช่ใช่นี่ มีสาวหน่อยบ่ล่ะ
นักเรียนคือเขาเรียนอยู่
เขาจอดแถวนี้ก็ได้
เอาไปถามคุณครูว่า นักเรียนเรียนด้วยนะประเด็น
อุ้ยอาคารนะ จอนี้ละจอนี้ละ นี่ไฟประดับเข้ามา
ประดับแสดงว่าเหรียญหนีละ
เรียนอีกละ
ตายแล้วแอดได้สวย
โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้อง อุ้ยหนาว เล่นอยู่นี่ละขึ้นว่า
คิดว่าใจก็อยู่นี่ครับ
เพิ่นป่าอยู่พุ่น โอ้ โห โอ้ยหนาว อุ้ยหนาว อุ้ยหนาวครับพี่น้อง กอดแม่ทำอายกอดผู้ชายนั่น พ่อ หมอลำเขาเล่นไส เล่นโรงเรียนนี่บ่
อันเขาว่าสาวน้อยในโรงเรียนนี่แหละวะ
อ๋อแม่นบ่อ๋อครับผมมื้ออื่นล่ะ
มื้ออื่น
หมอลำมาแล้ว
บ่
อ๋อมาแต่กรุงเทพ
สาวน้อยแม่นบ่
แม่นงานหยังเพิ่น
งานนั่นอันติครับผม
อ๋อฟรีบ่
ปี
โอ้
นายกงบ12 ล้าน
แม่ งานฟรีอัฐิ
โอ้อันติ
ฮะ
อัน โดมอยู่ว่างพุ่นเนี่ยผ่านมาถึงบ่โดมครับผมนั่น
เห็ นแต่ว่าเวทีโรงเรียนอยู่หมอลำอยู่นี่เนาะ
เลยมองว่าสิมาลงนี่สาวน้อยมาลงนี่
อ๋อ งานฟรี
แต่ว่าคือว่ายูกิสิเล่นอยู่พุ่นละว่ามื้ออื่น
อืม
สิเล่นอยู่ทางโดมพุ่นแหละเป็นหมอลำตอนเช้า
อืม อ๋อตอนเช้าบ่
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าสาวน้อยสิมาลง
อืม
ตอนแรกเนาะ
อืม
เพราะว่าแรงนี่บ่มีงานแม่นบ่
บ่มาแต่กรุงเทพ
ผมมากรุงเทพครับ
นี่เรามาพักมาสิมาพักนี่ครับ
โหมาพักแม่นครับสถานที่กว้างดี
เดี๋ยวเราสิไปพักพุ่นล่ะ
เอาเลยครับผมสถานที่เอาเลย
โดมครับผมครับผม
แล้วว่าลงนี่แหละ
เอามาเหลือจากตัวแล้วบ่
บังไฟประดับกันดู
เหลือแต่ได้
แล้วจะได้ลอตเตอรี่เจ้าหั่น
เหลือมาหลายแล้วครับยังสวกสักใบเนี่ยครับผมมือเลขออกแล้วนี่ เดี๋ยวนี้
จักบาท
อันนี้220ครับลูก
200ซะเหมามื้อนี่
เอาครับเอา
2 3 4 5 6
ครับผมมันหมานครับผม
โชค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 เหมาให้เรา
โชคมันหมานนะครับเด้อ
ไปเอาเงินในกระเป๋ามาให้หน่อย600
ครับ
ให้เรา
ครับ
โชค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 มันอู้ยหนาวเนาะบ้านเฮา
หนาวครับหนาวกำลัง
อยู่กรุงเทพบ่ค่อยหนาวเด้
แม่นบ่
อืม
กำลังหนาวมื้อนี้แหละครับ
ไปไสต่อบัดนี้
ผมก็สิครับผมมาศูนย์ไปเจ็บเอาหนีแน่กะสิอ้อมกลับบ้าน
อืม
ผมก็อยู่เกิดเม็ดดำอยู่เม็ดดำที่มันจะเท่าแล้วครับบ้านเราน่ะ ประหยัด โอ้มื้อคืนลำอยู่
มื้ออื่นนี่ล่ะมาแต่กรุงเทพมื้อคืนเล่นอยู่กระทุ่มแบนคนหลายคัก
โอ้ คนหลายบ่ครับ
หลาย แตกตลอด
ตลอดยามใด เรียบเบิ่งข่าวเบิ่งข้าวว่าก็ว่า
เจ้าเบิ่งอยู่ติ
เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่ง
รู้จักอยู่ติอุ๋งอิ๋งอ่ะ
โอ้โหเหมือนแล้วครับผม้
โอ
เหมือนแล้วครับ
ได้เลขได้เบอร์นำเขาบ่ล่ะ
โอ้ยผมก็บ่ค่อยนี่มีแต่ขายสิเนาะครับผมมีแต่ครับผมก็ซื้อแหน่นิดๆหน่อยๆ
เนาะ มีแต่ขายเนาะ เอา ซื้อให้แหน่ เหมาหาถึกรางวัลที่หนึ่ง บ่แน่ได้เนาะ
แน่เด้
แต่ว่าของข่อยก็
ปาด
โอ้ แต่ว่ามื้อนี้มันหมานได้หล่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อโชคแล้ว
เกือบ
หลวงพ่อก็เหลือเท่านั้น
ปรับร่างกายว่าทันไหมหนาวหนาว
ครับผม
บู๊ย
ครับโอ้บ่ต้องไหว้ดอก
ไหวงามแท้
หมานหมานครับผมมื้อนี้ได้หมานหมาน
แต่เบิ่ง
อือก็เลยกันทั้งนั้นเลยโอ้สองเก้า
คุณ
อย่าเบิ่งอย่ามาเบิ่ง
แม่นเมิดเลขหมู่นี้มีแต่เลขขายดีทั้งนั้นเล้ย
คุณน่ะเอ ย
แม่นแต่เลขก็ตรงกันทั้งนั้นเลยครับแม่น
นี่นะครับบรรยากาศมาฮอดแล้วครับเดินทาง จากวัดท่าเสาครับ
โอ้เป็นหมื่นเลย
สมุทรสาคร ออกมาประมาณ
เขาขายซองกรอบซองกรอบ
ตี 3 ครึ่ง มื้อเช้า
ชุดใหญ่ก็มีเนาะ
มาฮอดนี่ครับ 9 โมงกว่าครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศขออนุญาตพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับทางช่องพ่อกานต์ชัยขออนุญาตบัตรคำนะครับเด้อ มื้อนี้นักเรียนก็ มาโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดศรีสุนทร นะครับแม่นบ่ผม น่าจะแม่นแล้วมั้งอ่านไป นะครับ บ้านแก่ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ หุ่มหยังน้อบาดนี่ เด็กน้อย ห่มรถตู้แล้วล่าสุด
เด็กน้อยอย่าใกล้รถเด้จับคือรถตู้เด้
<laughs> ล่าสุด
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับครับพ่อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ จับขึ้นรถตู้ได้เล็กน้อย ขอบคุณทุกกำลังใจครับสิไปนอนไสสิไปส่ง สิไปนอนไสสิไปส่ง
ตรงของนอก
เอออยู่ไสจับอันนั้นมา
ครับ
อ่ะ พอสิรออยู่แถวนี้ล่ะ
คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปเดียวทักทายพี่น้องยามเช้าครับ
อุ๋งอิงมาพรุ่งนี้
รู้จักไหม
รู้จักอุ๋งอิงไหม รู้จักอุ๋งอิงไหม ใครร้องเพลงอุ๋งอิงได้ อ้าวอ้าวใครร้องเพลงอุ๋งอิงได้ คุณน่ะ ร้องบ่เป็นดอก
ยังบ่เป็นดอก
อุ้ยหนาวหนาว เมาลอตเตอรี่แล้ว31 16 34 23 พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม